สบายดีเนาะทุกคนเนาะสบายดีเด้อ
เห็น เกิดมาศาสตร์นี้
มื้อนี้จะพามาจะพาไปเบิ่งเนาะจะพาไปเบิ่งเบื้องหลัง
เห็นคนคือเจเห็นคนคือเจคนเจมาลงเลย
หลังเวทีของหมอร้องหมอลำ คณะแทงคำแดนขมวน
เป็นเที่ยงเห็นคนคือสีดีใจ
สิพาไปเบิ่งตอนสิแจ้งเนาะตอนนี้ก็สามโมงหาสี่โมงแล้วเนาะว่าทุกคนจะเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะพาไปเบิ่งแต่ละคนก็เข้าอยู่ในเต็นท์ไผมัน อยู่ในเต็นท์
โอ้ย
จั่งใด
ยังเป็นเจแล้ว
พวมตื่นนอนบ่นี่
ต่างเนี่ย
<laughs> สบายดีสบายดี
ซื่นใจแน่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
แม่
พวมตื่นนอนเนาะ
ความตื่นนอน
โอ้จั่งใดเนาะผู้บ่าวกรุงเทพเนาะ
บ่คอยว่าปาน้ใดกับคนกับคน
โอ จังซี่แหละพวกลงมาว่านี่นะ
พวกพวกลงมาจากกรุงเทพบ่นี่ได้ยินข่าว
เออมาเออมาซอยเอ่อแทงครับ
เจ้าลิ้นเป็นหยังนี่นี่
ประเด็นเอ่อเป็นบักเตา
โอ้มันจะเป็นพระเอกติ
<laughs> เป็นพระเอกเนี่ยพระเอกเตา
ผู้บ่าวกรุงเทพพี่น้องเอ้ยนอนได้นอนอยู่บ่เดี๋ยวนี้มื้อนี้
บ่ได้นอนพ่อนี่
โอ้ยเก่งเนาะบ่ได้
กิน กินแต่กาแฟ
กินแต่กาแฟ
คำหนึ่งก็หน่อยสองคำก็หน่อย
แนวอื่นได้บ่กินบ่
ถือว่าอะไรเออผู้น้อยที่บ่ต่อยเรื่องตาย
โอ้แต่หอยหอยจีกินอยู่
<laughs> หอยก็กินเพิ่นว่า
เออหอยก็กิน
โอ้ยผู้บ่าวกรุงเทพเนาะ
<laughs>
บ่ได้นอนเพิ่นว่า
เออหอยก็กิน
อ่า
อันนี้สาว
ผู้บ่าวกรุงเทพเพิ่นบ่ทันได้นอน
สาว
ด้านหลัง
สาวบ่นี่
ฮะ
แค่แค่กันนี้
ตอนนี้จะนั่งจืด
ด้านหลังเนาะเบื้องหลังก็จะประมาณนี้
อันนี้สาวสาวโอ้ยงามแท้นอนางเนาะ
ได้นอนอยู่บ่มื้อนี้
บ่ท่านได้นอน
ลางามแท้นอนางเนาะเจ้าผู้พ่อคมปอง
เรื่องนี้บ่ทันได้นอนเลย อ้า
ญาติเขาบ่ปลูกญาติบ่ได้ขึ้นห้าง
หางตาม จากสัตว์น้อย
ย้านบ่ได้ขึ้นนะ
เออจังได๋เขาสิบ่ปลูกญาติขึ้นบ่ทัน
คำเอ่ย
เจ้าเก่งขนาดเลยแม่บ่เคยบอกบ่เคยพบหรอก
บ่าวสุริยา
ลาละเอ
เฮ็ดจั่งใดคือ้บ่อยู่บ่นอนมื้อนี้
ย ลาละเอ้ยเล่าทิ้งกลมคือกิ่ง
เอ้า นอนจะได้สาเฮา
แม่นบ่
น้อยเล่าทิ้งกลมคือกิ่งน้อยมัดยามยิ้มจังแม่นบาน
จ้า
โอ้ย
ไว้คือยิ้มบานดีแท้
อย่ามายองอย่าว่า
เอ้า
เนาะ
ไว้อย่ามายองแม่
หมอนี่เป็นหยังหมอนี่
โอ้ยโผโผ
ผู้บ่าวกรุงเทพ
เป็นหยังบ่ได้มื้อนี้เขาบ่ให้เป็น
โอ้ยกูมานาน
เบิ่งแหน่มันก็งาม
เป็นบ้า
โอ้ยโอนเอาโอนเอาโอนเอา
อยู่ได เด็กน้อยที่มันก็เว้าเป็น
ผู้ผู้บ่าวกรุงเทพ
เป็นหยังบ่ได้เขาบ่ให้เป็น
โอ้เจ้าเจ้าเจ้ามาเบิ่งหมอลำบ่
ลาละเอ้ย
แน่บักหาธรรมดาบ่จัก
ยามนางจากปากตายยิ้มก่อนนอแก้มหัวนี่
บ่ จะมาเบิ่งหมอลำบ่มันว่าเฮ็ดจั่งใดเขาสิว่าจังได
เจ้ามาเบิ่งหมอลำบ่ได้ว่าจั่งใดนี่
เขาสิว่าจังได
โอ้ยขั้นไรเป็นผัวนาง
แม่นแม่นแม่น แม่น
สิซึ้งใจนอของอาย
เขาต้องแต่งตัวให้มันกลมกลืน
สิเอิญมาจังไหนจึงมาไปเป็นผัวนี่เอิญ
โอ้ใส่สูทมาเบิ่งหมอลำบ่
เอิญ
มาหามหน่อย
เอิ
อ่า
ญาติญาติญาติ
ญว่าผัวแล้วเนาะ
เอิญว่าผัว
น้ำหมอนี่ได้ซ้ำนี่แหละก็ได้
แม่นแล้วเนาะ
โอ้ย
เอาแต่หัวมา
โอ้เอาตัว
ละคันเล่คองนอกกับน้อง
เอาเสือไปใส่ อ้าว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 
คงสุดใจนอ
ผมเอากรุงเทพ
ผู้บ่าวกรุงเทพมันมาแต่งตัว่แนวนี้เนาะ
ของพี ละคำเอ้ยคำ
เอาเบิ่งด้านหน้าเวทีเนาะ
ยิ่งอยู่ในคันโลกนี้ยิ่งอยู่ในคันโลกนี้บอกมีแพ้โลกซ้ำนะ
เอ้า
มันสิคือจัง
วางเราเกีย
เออคือ
ไดของคนเฒ่า
จีบผู้สาว
คือคืองามดีแต่เด้
โอ้ยจะเป็นปากหวานมักยองคนเฒ่า
บ่แม่นละเราความจริงละเนาะของคนงามไหม ไล่กันขั้นไม่ไล่หนาดองหนาดองเป็นคู่เราเคียงกายนี่แล้ว ผมสิมีน้อสุขกายระวังใจน้อของอาย ละซาในใจของอายพ่ออยากบายมองเหี่ยวเหี่ยวพ่ออยากบายมองตึงตึง
หลังจากเบื้องหลังนะพี่น้องเด้อ
พูดจักว่าของเขียวไปหันจากบ่าย
เกือบกูตาย
เบ้าแล้วปั๊บบ่ายเพิ่นว่า
แล้วนางเอ้ยนาง แล้วคำเอ้ยคำสายสีหมายนอกน้องโอ้โอ้ ยสิปองสร้าง เมลาหวังกัน
เอ้าเขาบ่ทันโศกก็คือไห้เนาะ
ผิว ตรงอ่อง
โอ้ยเนาะ
ถ่ายลำตาม
ให้ไว้ตั้งแต่พุ่นนะ
คืองามดี
บ่ทันโศกก็ว่าไห้น้ำ
แท่น
ให้ตั้งแต่เข้าเอราวัณ
เขาแล้ว
อ
โศกพุ่น
มันยังข้างวะ
เออจะข่างอยู่
โอ้ย เบิ่งหมอลำน้ำกันก็ไห้พี่น้อง
โอ้ย คนผู้จบจากน้องคนผู้งามจากน้อง ขั้นแม่นไหมขั้นแม่นไผไหลปองมันความสัมพันธ์เป็นผู้ คงสิมีบุญขั้นเลือดดำน้ำนองดอกผู้ดีโอ้ยอยากบ่ายเด้อยากบ่ายเด้ให้บ่ายแน่บาทหนึ่ง
เฮ้ยอย่าเปล่า อันเลี้ยวนี่ฟังฟังก่อนแล้วเจ้าอย่าเปล่าตื่นหน่วยตกใจ
โอ้ยหักอยู่เนาะนี่เนาะ
เจระวังแขวบ่ไปทางใดสีอยู่น้ำหน่วยเรียกไม่ยังไม่ยัง
นะ คอยดีใจฮะละดีใจหลายแต่ว่าพ่อสิเต้นเมื่อกี้
และคำเสียนมาต่างขันจาดง
เอาเบิ่งเนาะ ว่าบ่เจจะได้แน่เนาะ
เจ้าพี่เอิญพี่คือกันแล้วเขายังเอิญคุยนางเว้ย
โอ้เออที่ว่าเราบาดแผลไม่สด
โอ้ย สีน้องหยอกมันเด่นคือกันนี่แล้ว ในนางเสียนมาต่างขันจาดงเจ้าพี่
โอ้ยคือมันดีใจแต่เด้โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ได้อยู่ไกลๆสิมีแห้งมีแห้งมีแห้ง
เลเสียงหวานหวานเจ้าเลยจ้าขันปากการหันเบา ว่าต่อกัน
นั่นแหละ
เลกกะมอนเอ๋ยเจีย ขันบ่ตีขันว่าเอ้ยนี้เท่าขันสีเอาข่อยบ่ว่า
โอ้ยข่อยสีบ่ว่าอย่างดอก
ฮะ
ของคนผู้จบคนผู้งามเนาะเดี๋ยวบางคนไหนก็เป็นตางามเป็นตาบายเป็นตาบาย
อุ้ยอย่าเป่าคำอย่าเป่าคำ
โอ้ยให้บายแน่บายแน่มันก็สีมีแห้ง
ไหวจังไหนมันพอทันหอดบอลบ่าย
อ๋อ
แม่ เลกกะมอนเอ๋ย
โอ้ย
จังสันแหน่
คืองามแต่น้องบายแน่บายแน่
และย่านได้เด้
ฮะโอ้ยอย่ายัง
และย่านมาตีทะเลงต้มหมอมี ทาลาดมือ
โอ้ยบ่หมื่นดอกสิหมื่นใส่หันละ
แต่เพิ่นว่าน้องคันว่าดินบ่จืนทะเลดมว่าก้นพุ่น และญาติว่าจริงจังว่าสีชมพูไว้จังว่า
โอ้ยกะว่าอีดีล่ะเนาะ
บ่
กะฮักอีดีหันละ
ญาติเป็นต่อขั้นมัดกาลำนาเดวอย่าใส่ตรง
โอ้ยบ่เหยียบใส่ตมเขาจะเอาไปเออบ่แม่น คนบ่เหยียบใส่ตมข่อยสิเอาไว้หมูซ่าข่อยเว้าผิด
โอ้ย
ข่อยเว้าผิดข่อยดีใจหลายเลย
แค่แน่แหม่
เกินอีกเนาะ
และคำที่เราจะสังกะสิบสวงไว้บุญสวง
เป็นอะไรเนาะสีสีบ่ไหนที่นี่
และคำว่าบุญสวงนี้ หากโศกปีไว้ทางโน
เว้ยเป็นอายที่นี่
ฮะ
เลยเป็นอายสบายดีน้องสาวโอ้บ่แม่นได้น้องโอ้เป็นผัวเนาะโอ้ยลืมไปไหม
เว้ย เว้ย
โอ้ย โอ้ยลง
และคำเสียวกับหวยเจลาวันกะบอกว่า
ดีเด้
ให้สมความตั้งใจ อย่ามาตัวขันดอกดอกไว้พ่อให้
เป็นหยัง
แม่ละเสือคำ แม่ละเสือคำเอ้ยเอ้ยนี่นะ ว่าจังไดล่ะ
ขั้นบ่จริง เอกมลกับบ่หารเบาขั้นบ่เอาเอกมลบ่หารว่าเด้ ทุกสิ่งอย่างในหัวใจเอกมลฮักฮักแต่ก็ฮักฮักฮักแท้ๆเลย
ใครแน่ มันมาตีมันเอาเต่า มันสิเอาอีดีคือมันเอาอีดีเอาอีดีคือกันนี่เดียวไหมเว้ย
สิเอาเอกมลติ
ก็เอาเลยเนาะขึ้นมาเจ้าโบตีไป
เดี๋ยว
ฮะ
หาหาบอลดังก่อนนะ
นั่งอย่างนั่ง
มันขั้นว่าฮักเนาะ ให้เอกมลไกลๆนี่ที่บาทเดียวนี่บายบายเนี่ย
ว้าแรกแรกแรก
เปล่า
เมื่อบ้านเมื่อบ้าน
ว่าเอกมลยังหอมอยู่ดีเนี่ย
อุ้ย
ว่าเอกมลหักเนี่ย
หายเว้ย ว้า
อืม เอกมลหักเพิ่นแมว
หักกันจังหักตัว อุ้ย เบาได้สู้ซี่สะพอคำว่าเด็กหน่อยสู้ซี่เบาหยังก็บ่ฟังความ
ของของเขายังหน่อยเนาะมันก็หาวเนาะมันก็หาวแล้วเว้ย
เอกมลเอกมลท่านว่าจังสันกับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนซะเถอะเฮาสิมาอยู่กันอยู่จังสี่มันบ่สมมาพักคนอยู่กลางป่ากลางดงตัว
เดี๋ยว ขั้นว่าขั้นว่าสั่น ให้ ให้พาก่อนที่เราให้ให้ไว้เงินก่อนไหนบ่
เอาเงินเลย
คอยต้องการที่สุดก็สันอาจารย์จะไหวเขาเขียนมืออื่นนี่นะ
เอาเอาเอาไพ่ไพ่เอาไพ่เอา
ให้ให้เบิดได้ทีเนี่ย
ไพ่เอา เอา
ไข
เอา
เขาไขจังไดเนี่ย
ไขจังสี่ไขจังสี่ตึ๊บ
ไข ไขจังสี่โอ้
นี่โทรศัพท์ก็มียางเรียบร้อยเลย
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ตีมันออกจังสี่วะ
เออตีมันออกจังซะแล้ว
ยามนี้แต่เงินอีหลีเนาะ
เอออัดไว้อัดไว้ไปเมื่อเมื่อเมื่อไป
เดี๋ยว คือข่อยขึ้นมาแหลกเขาหูมันบ่ถือนี่
ผมบ่เบิ่งหู
ยับยับยัดใส่ให้แน่นี่ยัดใส่หูมันให้ข่อยแน่
บ่เบิ่งหูเบิ่งห้อยซะดีเนาะเจ้าก็ได้
ยัดบ่ถือข่อยบ่เคย
นี่ผู้มันเบิ่งแน่
โอ้ยข่อยดีใจเลยข่อยโอ้ยเมียข่อยข่อยหอมแน่บัดนี้
เอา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  โอ้ยเนาะ
ไปก็เด้อบัดเด้อข่อยไปก็เด้อ
หามันเว้ย สักกะดีกูก็ตกอกเอามัน ว่าท่านพ่อข้าวกุมเอากุมเอาแดนแล้วมันคือกันนี่เดี๋ยวเว้ย
เอาเจะรุ่นน้ำเขาอยู่วะนี่
บัดนี้ผู้ฟังเอ้ย
เออมันก็รุ่นน้ำเขาอีกนี่
นี่นะรถตกถึงข้าวแล้วเจ้าเอกเอาบนมอหัวใหญ่ซะแล้ว
โอ้จะมาเบิ่ง
อันนี้ผู้ว่ามันใส่นี่
ซับอ้อยเอาเงินเจนับตะวัน
เอาผู้ว่ากรุงเทพคุณ
จะมาเบิ่งหมอลำบ่พ่อใหญ่
จนมาได้ทางข่าวก็ซื่นบ่าย
มาเบิ่งหมอลำมาเบิ่งหมอล
ข้าวก็ไปตามเคยเราสิไปหาเรื่องประเภทนี้ดอกคือเก่าแล้ว
เมืองนึงนี่เขาสิกุมกันนี่จะจะรุ่นน้ำเขาอีกวะ
ย่อเอาเงินผู้เฒ่าจนเสียไรจากไทย
เขาสิกุมกันมาหนึ่งจากรุ่นน้ำเขาอีกวะ
ำคอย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 ก็รุ่งน้ำเพิ่นนะเว้ย
ถุง บัดนี้ผู้ฟังเอ้ยจังว่าหัว
อ่
เ
ที่เจ้า
า
จ้าไปมาเพิ่นแดนคือไก่เป็ด
กับไฟ
โอ้โห
วันมือ คำหอมเอ้ยไปสติที่เจ้าไปว่าเจ้าเอาต่อบ่ดู
บ่นอนมื้อนี้ว่าสิอยู่ให้แจ้งเด้อ จังสินอน
พ่อเลยไปสารต่อ
ดีบ่
กับที่ทานเรื่องนี้สิเป็นแพทย์เป็นจังไดบนมวนจาก
ฮะ ก็ ก็ชัดเจนเรื่องการมานอนดี
คำหอมน้อง
นอนอยู่ในหนึ่ง
บ่ มื้อนี้มันบ่ได้นอน
จะได้มื้อนี้คือบ่อยู่บ่นอน
เดี๋ยวว่านี้ผู้ฟัง
ๆเราสิไปนอน เพราะว่าอ่าสากเขาก็
ฟังคนญาติพี่น้องน้อง
ก็สิบอกว่ามันเบิดแล้วนะนอนพี่น้องเนาะ
โอ้
พี่น้องมาฟังเรื่องนิทานดี
ตอนนี้เบิดสากแน่นอน
กินเต็ม
กินหยังติ
โอ้ยเป็นสักปี นอเตือนใจ
อ๋อข้อยได้ยินว่าเจ้าสิไปนั่งเบิ่งหมอลำอยู่หน้าบ่
ให้หมู่คน
โอ้ย
ทุกวันนี้
ขอเวลาอีก ไปเบิ่งซะเบิ่งซะ กูจะไปนอน
บอกคำหอ
ไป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 สิไปคือกัน
ไปไปกูมากรุงเทพ
ม ภาพขันยา
กูเสียวิดีโอให้ดอกคันมึงออกไปดี
เออผู้ว่ากรุงเทพเนาะ
หาพี่สา
เนี่ยครับช่วงกูไปกินเบียร์
ยนั่นคือว่า
อาสุดอ่า
ไปชวนไปกินเบียร์
เอกมุดเนือ นอกว่าเจ้าก็ทางนี้ดอก
แล้วส่วนผู้ว่ากรุงเทพไปกินเบียร์
อ่า
อยู่เมือง
โอ้ดิ อันตรายนะมัน
อันตรายแล้ว
ลาผู้ฟังเอ้ยพอไอ้ไอ้หูซาบเรื่องว่าตนพอเป็น
โหดอหลี
เออเออเออตายเลยตายเลย
แนวใดนั่นเอง
อ้าวผู้ผู้ว่ากรุงเทพ
ตายเลย
ทางปัญหาก็คือกัน
กูมาต่ำไปเลยมัน
อ๋อไปด้วย
ได้รักนี้โอทางคุณ
โอ้ โห
เอาคลิปนี้ก็ฝากน้ำสำนีเด้อ
หมอคำหอมก็ว่าอุ่
ตาเทิงไป
ฝากถึง เอฟซี
น
อ่า
ทั้งสอง YouTube เบิร์ดสกูทุกคนเนาะ
เดินสามคนเอ้ยพากัน
อ่าบอกแล้วก็สิไปนอนก่อนมัน
ยา
เอาแล้วก็สินอนเนาะ <laughs> เบิร์ดสากเลยพี่น้อง นอนพอกันตอนตอนแจ้งตอนแจ้งสีไลฟ์สดเนาะ
ลาผู้ฟังเอ้ย เดินตามทางกับพ่อแก่